ครับผม
ไปที่อีกเรื่องนึงค่ะ ทนายความอิสระค่ะ ก็ร้องศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้คุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลค่ะยกเลิกการแก้ไขมาตรา
ครับ
หนึ่งหนึ่งสอง เนื่องจากมองว่าเป็นการมุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมือง แล้วก็มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ค่ะ
ครับในประเด็นนี้ครับนายธีรยุทธสุวรรณเกษรครับทนายความอิสระฮะเข้ายื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญครับเพื่อขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งครับและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองเลิกทำนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและขอให้เลิกการให้สัมภาษณ์หรือป้ายโฆษณาใดๆนะครับโดยระบุว่านะฮะรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ครับหากมีการพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันอาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันพีอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ใช้สิทธิยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดและได้ยื่นคำร้องวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับและเมื่อครบ สิบห้า วันแล้วอัยการยังไม่ได้สั่งการใดๆก็เป็นสิทธิ์ที่จะยื่นร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ครับโดยยกกรณีของศาลรัฐธรรมนูญฮะวินิจฉัยเกี่ยวกับกรณีที่กลุ่มบุคคลและองค์กรเครือข่ายได้มีการเสนอข้อเรียกร้อง สิบ ข้อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางกระทบกระเทือนถึงสถาบันหลักของชาติซึ่งในขณะนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งให้เลิกการกระทำอันกระทบกระเทือนต่อสถาบันครับเพื่อเป็นการหยุดยั้งไม่ให้ลุกลามจนเกิดอันตรายแก่สถาบันนะ
ค่ะ คุณธีรยุทธ์นะคะ ก็มองว่าเป็นการกระทำที่มุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมืองค่ะ จึงอาจที่จะเข้าข่ายมีเจตนาไม่สุจริต มีผลกระทบกระเทือน หรือว่าเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน นำไปสู่การทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบอื่นหรือไม่ค่ะ ซึ่งถ้าหากเป็นเช่นนั้นย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง พร้อมระบุว่าคำร้องนี้ต่างจากการร้องที่สำนักงานกกตตีตกไปนะคะ ซึ่งคำร้องนั้นค่ะ อ้างอิงถึงกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ขณะที่คำร้องวันนี้ค่ะ อ้างถึงรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า เห็นเจตนารมณ์ของศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นการดับไฟตั้งแต่ต้นลม มิให้ความร้ายแรงนั้นพึงบังเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ส่วนพยานหลักฐานต่างๆที่ได้มาร้องเรียนต่อศาลก็ขอให้อยู่ในดุลพินิจของศาลนะคะ ที่จะชี้แจงในลำดับต่อไปค่ะ
ครับก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวของทนายความอิสระหนึ่งคนนะฮะที่ออกมาก็เรียกว่าขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าจะจัดการกับทางพรรคที่เคยเสนอนโยบายแบบนี้อย่างไรนะครับ
ค่ะ